ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าฮอยไทยอีสานกสิมาแนะนำสองสูตรยาสมุนไพรจากใบบัวบกนี่ล่ะจ้า ซึ่งสูตรแรกนะจ้าจะเป็นสูตรแก้ฟกช้ำแก้ช้ำในจ้า วิธีเข้ายาเราจะใส่ใบบัวบกอยู่ประมาณหนึ่งกำมือจ้า อันดับแรกเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้ว ก็เอามาหั่นเป็นชิ้น เพื่อที่ว่า เราจะเอาไปตำให้มันละเอียดจ้า ให้ตัดหม้องรากมันออกซะก่อนเนาะจ้า พอตัดรากออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะจ้า สำหรับสรรพคุณของใบบัวบกเนาะจ้า นอกจาก จะขึ้นชื่อในเรื่องช่วยรักษา อาการช้ำใน ฟกช้ำกับร่างกายแล้ว ก็ยังเป็นยาสมุนไพร ช่วยกระจายเลือดกระจายลม เฮ็ดให้เลือดไหลเวียนได้ดี แล้วก็ยังช่วยบำรุงเลือด บำรุงหัวใจได้ดีนำจ้า แล้วในใบบัวบกเนาะจ้ะก็ยังมีสารสำคัญอยู่หลายชนิด อย่างเช่น สารแทนนินจ้ะ แล้วสารแทนนิน ก็ยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีนำจ้ะ แล้วน้ำใบบัวบกเนาะจ้ะก็ยังมีสรรพคุณ ช่วยเฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นช่วยไล่ความร้อนออกจากร่างกาย โดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้เนาะจ้ะ ถ้าเราได้กินน้ำใบบัวบกก็จะเฮ็ดให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นจ้ะ แล้วใบบัวบก ก็ยังมีสรรพคุณ เป็นยาช่วยรักษาโรคผิวหนังได้เดะจ้ะ โดยเฉพาะโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้าก็สิช่วยรักษาได้จ้ะ เพียงแค่ว่า เราเอาใบบัวบกสด มาตำให้ละเอียดแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำจ้ะ แล้วก็เอาน้ำที่ได้นี่ล่ะจ้ะไปทาบริเวณที่มันเป็นเชื้อรา ก็สิเฮ็ดให้อาการมันเซาคันจ้ะ ให้เราเฮ็ดทาเป็นประจำทุกมื้อ บริเวณที่เป็นเชื้อราหรือว่าเป็นน้ำกัดเท้า มันก็สิค่อยๆเซาเนาะจ้ะ พอเราตำใบบัวบกจนละเอียดดีแล้วเนาะจ้ะ จากนั้นเราก็เอาผ้าขาวบางมารองจ้ะ เพื่อที่ว่าเราจะคั้นเอาน้ำใบบัวบกจ้ะ พอเราได้น้ำใบบัวบกมาแล้ว เราก็เอาไปผสมน้ำสะอาดอยู่ประมาณครึ่งลิตรจ้ะ หรือประมาณห้าร้อยซีซีจ้ะ ใส่น้ำห้าร้อยซีซี จากนั้นก็เอาไปต้มจนเดือดจ้ะ ช่วงที่เราต้มอยู่นี่ เราอาจจะผสมน้ำตาลจักหน่อยก็ได้จ้ะ พอให้มันมีรสหวาน สำหรับวิธีดื่มกินเนาะจ้ะ ถ้าเราจะดื่มกิน เพื่อเป็นยารักษาอาการช้ำใน ฟกช้ำที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนาะจ้ะ ก็ให้ดื่มกินอุ่นๆสามเวลาจ้ะ อันนี้ก็คือ สูตรการกินเพื่อรักษาอาการช้ำใน ดื่มกินอุ่นๆสามเวลาเช้าเที่ยงแลง ถ้าเกิดว่า จะกินเพื่อช่วยเรียกกำลังวังชา บำรุงร่างกาย ให้เรากินเย็นๆจ้ะ เอาไปใส่น้ำแข็ง ดื่มกินเย็นๆ หรือว่าเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้จ้ะ เอามาดื่มกิน จะช่วยให้สดชื่น แล้วก็ช่วยดับพิษร้อนในร่างกายของเราจ้ะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆ ช่วงเดือนมีนาเดือนเมษานี่เนาะจ้ะ ให้กินน้ำใบบัวบกเย็นๆ จะช่วยดับพิษร้อน คลายร้อนได้ดีจ้ะ และนี่ก็เป็นสูตรเฮ็ดน้ำใบบัวบกเนาะจ้ะ แล้วสำหรับสูตรยาสูตรที่สองนะจ้ะ จะเป็นสูตรยาช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารจ้ะ วิธีเข้ายาจะใส่ใบบัวบกสดอยู่ประมาณหนึ่งกำมือจ้ะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนเด้อจ้ะ พอเราล้างน้ำสะอาดดีแล้ว เราก็ตัดส่วนต้นมันออกจ้ะ เราจะใส่เฉพาะช่วง อ่า กลางต้นขึ้นมาหาใบก็พอจ้ะ จะใส่อยู่ประมาณหนึ่งกำมือ จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็เอาไปตำให้จนละเอียดคือเก่าจ้ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะเนาะจ้ะ เป็นแผลในกระเพาะอาหาร กินอิหยังลงไปก็ปวดแสบปวดร้อนเนาะจ้ะ บริเวณกลางอกนี่ล่ะจ้ะ นั่นก็คืออาจจะเป็นสาเหตุของกระเพาะอาหารมันเป็นแผลจ้ะ ใบบัวบกก็มีสรรพคุณช่วยได้คือกันจ้ะ เพราะว่าใบบัวบกมีสรรพคุณเป็นยาที่มีฤทธิ์เย็น แล้วก็ช่วยสมานแผลสดได้ดี พอเรากินรักษาเป็นประจำ แผลในกระเพาะอาหารของเราก็สิสมานโตกันเร็วขึ้น เฮ็ดให้แผลในกระเพาะอาหารมันเซาเร็วขึ้นจ้ะ พอเรามากินรักษาแผลในกระเพาะอาหารก็สิได้ผลดีคือกันจ้ะ พอเราตำใบบัวบกจนละเอียดดีแล้วเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิคั้นเอาแต่น้ำ บีบคั้นเอาแต่น้ำใบบัวบกจ้ะ พอคั้นได้น้ำมาแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเอาน้ำร้อนมาผสมอยู่ประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟจ้ะ หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจ้ะ สำหรับวิธีกิน ให้ดื่มกินอุ่นๆ มื้อละสามเวลา เช้า เที่ยง แลง ก่อนอาหารจ้ะ สำหรับสูตรนี้จะช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีจ้ะ เฮ็ดกินเป็นประจำทุกมื้อ แผลในกระเพาะอาหารมันก็สิค่อยสมานโตกัน แล้วก็สิค่อยเซาจ้ะ สรรพคุณทางยาสมุนไพรของใบบัวบกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นยาสมานแผล ช่วยรักษาแผลสดได้ดีจ้ะ บ่ว่าจะเป็นแผลน้ำร้อนลวก แผลไฟไหม้ แผลอักเสบ มันก็สิช่วยฆ่าเชื้อโรค ช่วยขับหนอง ช่วยสมานแผล เฮ็ดให้แผลมันเซาเร็วขึ้นเนาะจ้ะ และนี่ก็เป็นสองสูตรยาจากใบบัวบกเนาะจ้ะที่เราเอามาแนะนำ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ